กุญแจอะ
ผิดอันหรือเปล่าพี่
<coughs>
เอ้ยนี่ไง
ไป let's go
เฮ้ย
<laughs> อ้าว ทำอะไรอ่ะไม่ไม่มา กินแรงเหรออ้าวน้องอ้นกินแรงเหรอ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้วทำไมประตูมาเปิดตรงนี้วะ
ดีดี ทำไมตัวเปิดตรงนั้นล่ะ เชี่ยทำไม
อยู่ตรงนี้ต่างหาก
ทำไมกูโดนวะ
เอา
ผมโดนพี่ผมโดนตรงตรงห้องพิพิธภัณฑ์
เอ้าเหี้ย โดนเหมือนกัน ไม่เงยวิ่งมาโดนพอดีเลย